What the fuck What the fuck คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ย
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
เตรียมพร้อม
ตีมึงมึงต้องเจอวันนั้นที่ไปเล่นกับไอ้ที่โอ๊ค
ทำไม
แปดสิบอะเกือบร้อยอะ
แล้วมึงดูค่าเฉลี่ยแต่ละทีม ของเราของมันลิบลับ ไม่มีแต่ตัวเก่งทั้งนั้นเลยโอ้โห ตัวโอ้โห
ตัดไม่อย่างเงี้ยแหละมา
จัดไปฮะเจอของจริงแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว
เอาแล้ว
ลุ้นแล้วครับงานนี้
นั่น ใส่ข้อมือซะด้วยมึง
อือหือ แม่งตัวเก่งตัวเก่งมาแล้วมึงเอาแล้วเตรียมพร้อม
อ่ะจริงจังนะพวกจริงจัง
เชลซีปะทะบาร์เซโลนาครับผมมาดูกันครับว่าใครจะชนะในรอบนี้ครับจริงๆมันไม่น่าถามกันนะใจมันได้โอกาส
เฮ้เฮ้เฮ้
เสียงเสียงมาแล้วแต่ภาพยังไม่มานะครับ อ้าวแล้วนี่
ตกเลยเฮียเสียงเฮียอะไรกัน
แล้วนี่เชี่ยอะไรเนี่ย ทำไมตัวมันเรืองแสงยังไงครับยังไงครับ
อันสุดฝันด้วยนะ ส่งดิครับ
<laughs> มึงไม่ส่งอ่ะ
เอ้า
เตะแล้ว
มัวแต่ดู
<laughs> เอ้ย เอาเอาอย่า
เหลือง
มึงเปิดมาสามวินาทีมันก็ใบเหลืองเลย <laughs> ไอโลนครับไอโลนของคุณโอ๊คครับผม อืม เรี <laughs> ยบร้อย
วิ่งแค่นี้ก็โดน
เอาเดี๋ยว เอาเออ
แล้วมันไม่มีใครไปข้างหน้าเลยวะ
ส่งให้มันสัก
กองหน้าไปไหนกันหมดครับกองหน้าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูเวลเลย
เฮ้ย
มันดูมั่วๆไงมั้ย
รับ
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 โก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้
จนได้จนได้
ตีลังกาเลยมั้ย
ตีลังกาโชว์อีกฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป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 
ไปเลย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 
โอ้ย เฮ้ย นิดเดียวโอ้โห
ไอ้ทุกคนช่วยเล่นไปก่อนนะแม่งกูหลุด
เอาตายหาแล้วเอาแม่งหนักเลย
เอ้ย
โอ้มันแย่งจากตีนกูเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ย โถ่เอ้ยใครจะไปรู้ว่าโกเนี่ยมันจะโอ้โหแบบวิ่งวิ่งพุ่งทะยานมาซะอย่างนั้น
รับ
เนื้อ
ไอ้หมอไอ้โอ๊คเล่นได้ยังเนี่ย
เล่นอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งอยู่เนี่ย
เอามาแล้วเหรอ สกัด
โอ๊คเล่นได้ยัง
ฮะ
ตัวกูไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วอย่างเงี้ย เอ้ยเดี๋ยวลูกสองอย่าลูกสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เนี่ยทำไมโกเราอ่อนอย่างเงี้ยมันไม่ตือกระตือรือร้นเลยโก
โกมันอดหลับอดนอนจากไหนวะ
มันแตกมันเยอะ
ค้างเลย
ความสามารถมัน
ค้างเลยโอ้
มันแปลกเยอะไง
เฮ้ยเอ้า
เอา โดนเตะเลยสัส